จากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้เมนูรับเข้าอะไหล่นะครับ ก็ในเมนูนี้นะครับจะใช้เป็นการนำอะไหล่เข้าสต็อกนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่มรายชื่ออะไหล่แล้ว นะครับ ในส่วนนี้สิ่งที่ระบบบังคับนะก็จะมีในส่วนของเลข PO วันที่รับเข้า เลข invoice นี้ไม่ได้บังคับ แล้วก็ supplier นะครับ3อันนี้ที่ระบบบังคับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มอะไหล่ได้เลยนะครับ ก็ ดูว่าเราจะเพิ่มอะไหล่รหัสอะไรนะครับ ถ้าสมมุติเราเลือกรหัสชื่อมันก็จะขึ้นมาด้วย ในทางกลับกันถ้าสมมุติเรารู้ชื่อเนาะ เราก็มาเลือกชื่อรหัสมันก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มกี่รายการก็แล้วแต่ก็ทำได้ ก็ถ้ามีเป็นไฟล์ Excel ก็สามารถก๊อปมาวางได้นะครับ เนี่ยก็จะมีรหัสอะไรนะครับ แล้วก็ชื่ออะไร ชื่ออ้างอิง รายละเอียด ยี่ห้อ รายการผลิต ระบบไม่ได้บังคับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาในกรณีที่เรามี store หลาย store เนาะ เราก็สามารถมาเลือกสถานที่เก็บได้นะครับ จำนวนอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเบิกอะไรได้ก็คือใส่จำนวน แล้วก็ราคาต่อหน่วยนะครับ แนะนำให้ใส่นะครับ ราคาต่อหน่วย เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้ในไม่ว่าจะงานซ่อมหรืองาน PM เนี่ย มันจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ด้วย วันหมดอายุระบบก็ไม่ได้บังคับนะครับ ก็เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ รายละเอียดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในเมนูสต็อกอะไหล่ นะครับ ก็ถ้าเราเลือกเสร็จเราก็กดบันทึก เมื่อเราบันทึกเสร็จ รายละเอียดของอะไหล่จะมาอยู่ในเมนูสต็อกอะไหล่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูได้ว่าอะไหล่ที่เรา รับเข้าเนี้ย มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ สำหรับเมนูรับเข้าอะไหล่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ